สมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยจับมือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดตัวโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิตและโครงการพี่สอนน้องหวังลดการเสียชีวิตจากการจมน้ำ สมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนแถลงข่าวเปิดตัวโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิตและโครงการพี่สอนน้องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วางเป้าหมายลดอัตราการจมน้ำของเด็กไทยค่ะ พลเอกสิริชัยดิษฐกุลอุปนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายพัฒนเศรษฐ์จังคสิริผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลเอกธนิตพิพิธวณิชการที่ปรึกษาสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยและประธานโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิตและโครงการพี่สอนน้องพร้อมผู้บริหารสมาคมและผู้แทนบริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมแถลงข่าวโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิต โดยระบุว่าจากรายงานการจมน้ำระดับโลกขององค์การอนามัยโลกพบว่าการจมน้ำเป็นสาเหตุอันดับสามของการเสียชีวิตจากการบาดเจ็บ ซึ่งแต่ละปีมีเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำเฉลี่ยปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อยสิบเก้า ราย ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำสูงถึง สามพันสามร้อยหกสิบ ราย เป็นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ห้าร้อยห้าสิบเก้า ราย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี จมน้ำเสียชีวิตมากถึง หกร้อยเก้าสิบสอง ราย ซึ่งเป็นการเสียชีวิตอันดับหนึ่ง
อีกทั้งเพื่อให้สอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและก็เสริมสร้างศักยภาพ ทรัพยากรมนุษย์ ตามนโยบายของรัฐบาล
ในนามของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกับสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย ริเริ่มโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิตและโครงการพี่สอนน้องนะครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา
ทางสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยประสานความร่วมมือกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเล็งเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าวจึงได้จัดทำโครงการสองโครงการคือโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโครงการพี่สอนน้องซึ่งทั้งสองโครงการจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สามที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ตามนโยบายของรัฐบาล ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยมีทักษะการว่ายน้ำอย่างถูกต้องสามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยเฉพาะเด็กด้อยโอกาสที่จะได้มีโอกาสเรียนว่ายน้ำอีกทั้งยังช่วยทำให้เด็กมีสุขภาพดีว่ายน้ำเป็นซึ่งนำไปสู่การลดอัตราการสูญเสียชีวิตของเด็กในแต่ละปีที่พบว่ายังมีจำนวนสูงมาก โดยการจมน้ำเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทยที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความเป็นเลิศให้กับนักกีฬาเยาวชน ในการแข่งขันระดับชาติและระดับนานาชาติ รวมไปถึงเตรียมความพร้อมในการก้าวสู่เส้นทางนักกีฬาทีมชาติไทยในอนาคต พลเอกสิริชัยดิษฐกุลกล่าวว่าทั้งสองโครงการเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและเยาวชน ที่ทางสมาคมต้องรับผิดชอบต่อสังคม โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสและผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ อีกทั้งยังทำให้ทุกคนมุ่งสู่ความเป็นเลิศของกีฬาว่ายน้ำ ซึ่งโครงการนี้จะมีในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
ก็วันนี้ก็มาเปิดโครงการ พิเศษของ สมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราได้ทำร่วมกับทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเราเราก็มีอยู่ สองโครงการด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ส่วนหนึ่งก็คือ เป็นโครงการที่เราแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคมของของทั้งสององค์กรนะครับ
ส่วนนายพัฒนเศรษฐ์กล่าวว่าทางปตท.สนับสนุนสมาคมมา ห้า ปี เราเห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นประโยชน์ต่อเยาวชน ที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้หากประสบอุบัติเหตุจมน้ำ อีกทั้งเห็นการพัฒนาวงการกีฬาว่ายน้ำที่เทียบเท่าระดับสากลได้
ทางปตท.เนี่ยได้มีการสนับสนุนสมาคมว่ายน้ำเนี่ยมาทั้งหมด ห้า ปีนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วเราก็มองเห็นถึงการพัฒนานะครับ โครงการต่างๆเนี่ยที่ทางสมาคมว่ายน้ำเนี่ยได้ทำขึ้นนะครับ แล้วแต่ละโครงการเนี่ยก็มีความ เกี่ยวเนื่องกันนะครับ ตั้งแต่สอนเด็กตั้งแต่อายุ เอ่อเล็กอยู่นะครับ เพื่อให้ช่วยรอดชีวิตจากการจมน้ำนะครับ